สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวเล็กๆนะครับสำหรับ A200 นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะนะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ดูนะครับ สำหรับราคานะครับ A200 ก็จะอยู่ที่ สามล้านสองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ทีนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับ ส่วนลด สองแสน บาทแถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับนี่ มันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงแต่ผมทำให้ได้ทุกคนนะครับแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าจะผ่อนนะครับก็ดาวที่ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ สามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับหกสิบ เดือนนะครับ หรือว่าเราจะผ่อนแบบบอลลูนก็ได้นะครับ บอลลูนก็จะผ่อนอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ แล้วก็จะมียอดบอลลูนประมาณ แปดแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ในส่วนของยอดบอลลูนตรงนี้นะครับ เรามีให้ สาม ทางเลือกนะครับ ตอนสุดท้ายลูกค้าสามารถนำเงินก้อนมาปิดนะครับ ก็โอนรถเป็นของลูกค้าได้เลย หรือว่าจะผ่อนต่ออีก สี่ ปีก็ได้ แล้วก็สามารถคืนรถได้ด้วยนะครับ สามารถคืนรถทั้งคันแล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยก็ได้นะครับ เหมือนกับเป็นการเช่ารถใช้ ห้า ปีนั่นเองนะครับ ค่างวดก็ไม่แพงนะครับ แถมตรงนี้เอาไปหักค่าใช้จ่ายบริษัทได้ด้วยนะครับนะหักได้สูงสุด สามหมื่นหกพัน เลยนะครับ ค่างวดตรงนี้อาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าเราสามารถจัดให้มันค่างวดถึงได้ด้วยนะครับ ผมมีเงื่อนไขอีกหลายแบบนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับ เงื่อนไขดีๆแบบนี้นะครับ มีให้สำหรับ A200 นะครับ วันนี้นะครับ มีให้นะครับ เดี๋ยวผมพาดู รายละเอียดของตัวรถนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่รู้ว่า A200 เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดครับสำหรับ A200 นะครับ การตกแต่งก็จะเป็นชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีแบบ โลโก้ดาวนะครับ เล็กๆนะครับเขาเรียกว่า Mercedes-Benz Pattern นะครับ เป็นดาวเล็กๆนะครับ ชุดแต่งก็จะเป็น AMG รอบคันเลยนะครับ ตัวกระจังตัว กันชนตรงนี้นะครับ เป็นแบบ AMG นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี High Performance นะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบคันนะครับ ด้านข้างนะครับสำหรับล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นแม็กแบบสีดำนะครับ ปัดหน้าสีเงินนะครับ ลาย AMG เป็นรูปดาวนะครับ แล้วก็ ตัวยางเนี่ยจะขนาด สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับนี่สำหรับล้อรุ่นนี้ลายนี้สวยเข้ากับรถมากเลยครับ ภายในนะครับอ่าเบาะประตูนี้เป็นแบบ keyless go นะครับ ภายในนะครับ เวลาเข้ามานั่งแล้วนะครับ อันนี้ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่นั่งปรับนั่งพอดีพอดียังเหลือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดินหน้านิดนึงเพราะว่า ช่วงขาตรงนี้เหลือเยอะนะครับ นี่ ก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ ตรงนี้ สำหรับลูกค้าที่ กังวลว่ารถคันเล็กไปหรือเปล่า นี่มาลองนั่งให้ดูนะครับ เบาะเป็น memory ด้วยด้วยนะครับ มีสามเซตนะครับ เมมได้สามคนนะครับ เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังให้ดูครับ สำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับเมื่อกี้ผมปรับที่นั่งด้านหน้าขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ยังมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับเมื่อกี้ที่ลองนั่งให้ดูด้านหลังก็ยังมีพื้นที่เหลือครับแล้วก็ ด้านบนตรงนี้ก็ยังเหลือประมาณสัก ถ้านั่งเต็มๆก็เหลือประมาณนี้ครับประมาณสี่นิ้วนะครับ ได้อยู่ ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะครับมีที่วางแก้วให้สองอันนะครับด้านตรงกลาง แล้วก็ช่องแอร์ตรงนี้ก็จะมีช่องแอร์ออกนะครับแล้วก็ อุณหภูมิแล้วก็แรงลมเนี่ยปรับจากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูพื้นที่สัมภาระด้านหลังกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวไฟนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับให้ดูพื้นที่สัมภาระนะครับ นี่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับเอื้อมมือเข้าไปสุดมือเลยนะครับ แล้วก็พับเบาะได้ด้วยนะครับตัวนี้ สามารถพับเบาะลงไป นี่ถ้าเราพับลงไปก็สามารถใส่ของที่แบบเป็นชิ้นยาวๆเข้าไปได้นะครับตัวนี้ก็มีพื้นที่เหลือพอสมควรเลยครับ ดีไซน์นะครับ ด้านล่างเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ในส่วนของดีไซน์ตรงนี้ปลายท่อตัวนี้ก็จะเป็นปลายท่อทำแบบปลายท่อคู่นะครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นชุดแต่ง ท่อจริงๆจะลงข้างล่างนะครับตัวนี้ก็ดีไซน์ให้ดูสปอร์ตนะครับสวยดีนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้า ในส่วนของตำแหน่งคนขับนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเลย นี่นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบทรง AMG นะครับท้ายตัดตรงนี้นะครับมีตรงนี้เป็น multifunction ควบคุมจอได้นะครับ ซ้ายขวาอันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยควบคุมจอเครื่องเสียงตรงนี้ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนจอตรงคนขับนะครับสามารถเปลี่ยนรูปแบบ ของหน้าจอได้นะครับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะครับ ช่องแอร์ไฟ ambient light รอบคันนะครับตัวนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนได้หลากสีเลยไฟแถบข้างบนข้างล่างแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยสามารถปรับสีแยกกันได้เลยนะครับหน้าจอก็เป็น touch screen ครับแล้วก็ตัวนี้สามารถต่อ Apple CarPlay ได้แบบไร้สายเลยนะครับสามารถเอาข้อมูลของโทรศัพท์ขึ้นแบบดู Google Map ฟังเพลงอะไรพวกนี้จากหน้าจอตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนตัวนี้จะเป็นหลังคาแบบ panoramic นะครับอ่าไม่ใช่ panoramic เป็นหลังคาซันรูฟนะครับแต่ว่าตัวซันรูฟชิ้นนี้จะเป็นชิ้นใหญ่มากเลยนะครับเวลาเนี้ยเราก็สามารถเปิดได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นราคาและโปรโมชั่นของ A200 นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งฮะ ราคาอยู่ที่สามล้านสองแสน ไม่ใช่สองล้านสามแสนสองหมื่นบาทนะครับตอนนี้มีส่วนลดให้ สองแสน บาทแถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับผมถ้าคุณสนใจรถ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับฝากกดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ แล้วก็ยังไงรีบติดต่อเข้ามานะครับ A200 มีโปรโมชั่นดีๆ ถ้ายังไงสนใจรีบติดต่อเข้ามามีรถให้ทดลองขับด้วยนะครับถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ A200 วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ